สวัสดีพี่น้องป้องปายชาวยูทูบ ช่องออมสินออนทัวร์ ยังอยู่กับสาวจีนอยู่เลย ยังว่าไปใส่มาใส่ อันนี้เพิ่นเฮ็ดสาเลย เพิ่นทำเป็นแปลงนา อยู่กับป้าพรนี่เลย กำลังดีคุยกันอยู่ป่า ข้างป่าบักหุ่งนี่ จวดจาดฟาดยาว ความฮ้อนบ่มีเด้อละว่า หายกิ๊บ ความฮ้อนบ่มี เอาแต่หินไปก่อนบ่ล่ะพี่ มีแต่หินล้วนๆ เลยนี่ โอ้ สี่ตักล้นกระบะแอะ รถสี่ตักบ่ต้องแถม รุ่นนี้บ่มีแถม ป๋าพรแกไม่มาเลยดิ ไปแล้ว โคตรขาวกุ๊บ
พอแล้ว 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 พอแล้ว
ไป โอ้ ยกล้อไปเลยติป๋า คันใดละว่าไปเฮ็ด ละว่าคันใดไปเฮ็ด คันเขียว คันใดน้ำเงินเตะ มันไปหยัง
แหวนมันเบิด ใส่หมูบ่อากาศมันขาด
มันเบิดแฮง
แหวนมันลอยจนว่าบ่มีแหวนพุ่นดอก
ไปบ่ได้ติ ไปบ่ ไปได้
มันเครื่องเนี่ยบัดนี้รถ
ไปบ่ได้เข้าอู่ซั่นตัวติ
โอ้ หัวแต่เฮ็ดเนาะ ปีเดียวเนาะ
คันใด
อากาศขาด เออ ไปเย็นเดียวเนาะ
โอ้ กองมันขาด
ลูกเสือไปหมดตัว
กูมีว่าพาเครื่องมาบ่มีแต่ขี้ดินบ่เนี่ยหั่น
มีแต่ขี้ดินเนาะ
มีขี้ดินใส่คักเลยมันบ่ แม่แท้ไปอั่นเรียนบ่อของเจ้าอยู่อั่นบันยังค่ำนั่นบ่ บ่อขี้ดินใส่เนี่ย
แล้วมันเครื่องมือละ 3 ลิตรเนาะ โอ้ย รถหัวแต่เฮ็ดเครื่องมา มันคือสิเป็นจังซั่นเนาะ
มันคือสิว่าบ่อนจอดแล้วติป๋าคือดังอากบ่นึง
มันนี่มันกำลังบ่ดีล่ะ
อันใดคันแดงนี่
หลง หลงกับโดนแล้วเนาะ ก็ซื้อมาก็ 8 ปี 7 ปี 8 ปี อยู่นำของ แล้วนำของก็จักปีบัด
มาอยู่ตรงโซฮอดมือเฮาก็โซตัวตี
7-8 ปีแล้วมันอยู่น้ำตะของเนี่ยเครื่องมันต้องหนีไปมันต้องหนีไปเงี้ย
อืม
แต่ว่า
เก็บได้บาท
โลละจักบาท
โลละเก็บ10 บาท
บาทโท
เก็บคนที่หนึ่งแล้วเพราะเวลาก็เลยบางเงินบางวันก็ยังนี้ต้องมาเก็บเอา
นี่บักฮุงต้นน้อยก็เป็นหมากของเราเลย
กุ้งรถไปขายเลยเนี่ยทีละ20 โล30 โลไปขายร้านโลละ10 บาท
บ่ตัวบักฮุงเราน้อยๆเป็น
มันรับบ่
อันบอกกุ้งไปขายให้ร้านบัดนี้ว่าไปตำอาทิตย์ละ30 โลเราไปขายส่งให้เขาเนี่ยมันได้บุกเนื้อกินโต๊ะแล้วเนี่ยบางพี่เขามาซื้อส่วนทีโลละเก็บ10 บาทหน่อยบางพี่นั่นก็สั่งเพราะเวลาเก็บบางพี่กัน
อืม
พี่นั่นก็โลละ60 50
นี่
มันบ่งาม
พริกได้มาดกเลย
เวลาเห็น
ขนาดบ่เวลาดูแลได้นี่
เวลาดูแล ดกดกได้เก็บไปขายเสียแล้วเนี่ยดกเก็บมาแล้ว
ลองปลูกเบิ่งอยู่เฮียน
เก็บของแล้ว
คิดแล้ว เออปลูกผู้ได้ปลูกอยู่เฮียนอยู่ที่นี่เขาปลูกผมไปหดน้ำเบิดน้ำมันมอไซค์ผมเอาผู้200ล่ะ
เป็นแต่สวนแต่ว่าเก็บเองแหละลูกเราเก็บแล้วสองเทียแล้วแล้วที่พี่ดอกมันนี่บางทีมันคืนบางกุ้งก็มีปัญหาดอกพริกอย่างมันขึ้นเดี๋ยวบอกพริก แล้วพริกออก
รถไฟมาอีก
เก็บซ่า
เจ็ดซามาติดกอีหลีบักฮุงขนาดบ่ได้คอยดูแลอันบ่นี่
ดูแลบอกพริกคือกันเลย
ดกให้
นี่
ถ้าคอยดูแลถ้าคอย
ซิมบ่ซิมบ่
เอ้าบ่ต้องห่วงให้เลี้ยงเก็บนี่เด้อ
เอาบอกพริกกัน
ไปกินฟรี
เผ็ดดี
กินฟรีได้แล้วว่า
เผ็ดดีแท้บอกพริกกันเจ้าไม่อ่าน
ไม่คันละมาเก็บอีกผู้ละเที่ยวติพากันเศร้า
จักแล้วเป็นน้ำมันกับพี่
ได้เวลาจักโมงแล้ว5 โมงแล้วติได้ได้ตักเอาเองเลย
ตั้งสีลาตาเท้าแล้วอีกเด็กหินหน้าเราไปใส่ว่าเราบอกว่านี่ว่ารถหินเราไปพ่อมาแล้ว
ใช้เสมอตรงอ่างเลยติถอยถอยถอยเฮาถอยเจ็ดซ่าขับเองนะอย่ามากัดกุ้ยดำเด้อ
บ่อยากสู้กับงาน
ย้อนเสียงหน่อยนะ ไปทางซ้ายไปทางซ้าย
เนี่ยมันเบาดีให้
ขนาดผู้เหมือนมือว่าขนาดกระไรมันบ่ เสียงมันเสียงปั๊มมันกระดังมวนเด้
แม่นขนาดว่าผู้ขับบ่นิ่งเออมันก็เป็นกระปุกกระเพกก็เตี้ยน
เนียน
ขนาดนี้มันก็เตี้ยน
ได้สิมาที่สี่
เสียงปั๊มเวลาเฮากวดขี้ดินเนี่ย
จังซี่เฮาก็งามเด้ เฮ็ด
โอ้ย งามเนี่ย เอากล้วยมาใส่รถได้นี่
เนี่ย ว่าสิ
ปลูกพริก เออ แม่น บักพริกนี่ มันจังบ่ได้อยู่ใต้ฮ่มมันต้นบักฮุ่ง มันจังบ่งำกัน ใหญ่ที่พี่แบบนี้
เบิ่งมัน ตาเลยมาป่วยซื่อได้บ่ได้เห็น แต่เราก็ป่วย 2 เดือนพุ้นเนาะ แต่บ่ได้ออกมาจากโรงพยาบาลเนาะ ป่วยแล้วก็ตายเลยเนาะ
เห็นกันกับเราผมมาไถให้ เราไปตัดไม้ เราไปตัดไม้ เราไปแข่งตา ตานั้นก็บ่มาช่วย ไปทางไหนพวกนะ
ที่ 12
ขนาดได้เห็นเราเจอได้ ได้ถามกันกับเรา เราตัดไม้อยู่ข้างหน้าตะเพียง ผมมาไถให้
เริ่ม 12 สิงหาน่ะ เราป่วยมา
โอ้ย
ไปเลย
ดีหรอก เราบ่ได้เดิน
ใส่อีก ใส่อีก เขี่ยดินบ่ถืกดิน ใส่อีก ใส่ข้างหน้าไปอีก
แต่ว่าเขาบ่ได้
โอ้ นั่น โอ้ นั่น
เออ หนักท้ายโพดต้น เออ พอ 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 พอ
แห้งวะ
แห้งบ่ดี แต่ว่าเฮ็ดแล้วยังบ่บายจักเทื่อบ่นี่ เฮ็ดหน้าอีก เออ
ไปเดี๋ยว เพราะว่ามีวันรับจ้างเลี้ยงมาให้ผมไป มันผมก็ขับรถขับทางกินเลย ผมหูจะขับเทียบ
บ่จักความสิซ่อมนำติ
แม่น ฮะ ดังบ่
เฮ็ดใหม่อีกบ่คัน
โอ้ย เฮ็ดใหม่ มาเปลี่ยนปั๊มนี่ก็มารื้อเอาไปเฮ็ดงานกับ ซ่อมกับมือซื้อจนฮ้อน กะถามแล้วเบิ่งไปยังซ่อมอยู่มาได้มาซื้อที่อยู่นี่แม่กับช่างแม่
แล้วมาเปลี่ยนให้อยู่นี่อีกได้
มาเปลี่ยนปั๊มให้อยู่นี่
ได้เครื่องใหม่ก็อยู่นี่ ได้ปั๊มก็อยู่นี่ติ
แรงบ่
แรงบ่ว่าซั่น ถามลูกชาย เดี๋ยวพาไปเล่นบ่อดินแข็งๆ เบิ่ง มันต้องแฮงแม้แต่เสียงปั๊มมันก็ดังม่วนได้ล่ะ
อันที่ว่าเอาช่างมาเฮ็ดรอบสุดท้ายมื้อหั่นนี่ ข่อยพรบ่อยู่เด้ พ่อกับแม่บ่อยู่เด้ ไปจังหวัดจันทน์
เออ
ช่างนี่กับบ่ฮู้ว่าสิเป็นหยัง เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนอันนั้นก่อน ค่าช่างก็ทันได้มาเอา ค่าอะไรก็ไปเอาเงินของไปซื้อก่อน บ่ทันได้มา บอกให้มาเอา เอาไว้หั่นละ มันเป็นได้สิมาคิดมาเฝ้า ถามเอาเงินให้เอาไว้หั่นละ
เออ เท่าเดือน
ช่างก็ซ้ำเจ้าของรถไหม
เท่าเดือนยังบ่มาเอาอยู่บ่
ช่างก็ซ้ำเจ้าของรถจังว่า อันว่าแต่มาเป็นจังได๋ ฮู้จักเลยว่าสิเฮ็ดหม่องใด ว่าแต่บอกว่ารถบ่ดีเด้อ มาซ่อมเบิ่งก่อน มาซ่อมมาขับเบิ่ง
มายืนซ่อมมาขับเบิ่ง ฮู้จักอาการรถมันบ่
บ่ไปใส่ช่างก็ได้ อยู่นำมันก็ทำไทยกับของเนาะ
กระบอกมันเซาฮ้อนบ่
ฮะ
บ่ถือว่าฮ้อนนะ พ่น
ปกติอยู่ ตะกี้บ่ายบ่ได้เด้
บ่ได้ ตะกี้
ที่เที่ยงซื่อกับ โอ้ย บ่ฮอด 10 นาทีเนาะ ช่วงที่ว่าก่อนสิเปลี่ยนปั๊มให้
ตะกี้ไปย่างเข้าไป ย่างเข้าไปว่าย่างไปเครื่องมือเศร้าเส้นก็บอกให้ดิจนบ่าย ปานบ่ายทันเนาะ
โอ้ย ช่วงที่ว่าก่อนสิเปลี่ยนปั๊มมึงเนี่ย ได้ อุ้ย ย่างออกจากเฮียนมาซื้อเมีย
โอ้ แต่ว่าซึมหลายเลย ซึมเยอะ เอาบ่ได้พอบ่เดี๋ยวนี้
เออ
คุณเที่ยวสุดท้ายบ่
ไม่ว่ามันมี ไม่ว่ามัน
แม่น เอาบักพริกแล้วว่า ผู้หนึ่งว่ากล้วย ผู้หนึ่งว่าบักพริก
โอ้ย บักพริกมันเผ็ด กล้วยมันหวานเนี่ย
แม่น
แม่นบ่
แม่น
กล้าบักพริกเลย
ถอยมาเด้อ มาเด้อ ถอยมาเด้อ บักพริก บักกล้วย บักกล้วยมันหวานคือละว่าดอกพริก
กล้วยมันหวาน บักพริกเผ็ดบ่ได้กินได้เนาะ
กล้าเลยบาดนี้พริกหน่อยสิใส่
เขามาเจาะน้ำมันเจาะ
เจาะน้ำใส่ เจาะอยู่ติ
เจาะไปแล้วมันแข็งที่มัน
เจาะน้ำกับทีมงานป๋าพรคือเก่าเด้อบ่ มีครบทุกอย่าง เนาะ เฮ็ดนาก็งามเด้เนาะ ไม่ใช่ว่าขนาดแล้วว่าบ่ใส่ปุ๋ยยังงามเนาะ
บ่ครับ แต่ยังเกี่ยว
อันมันมีแต่หินนะ เดี๋ยวแต่งหน้ากันนะ เดี๋ยว
การมันบ่ผิดนั่น เอาฝุ่นใส่หาสี่ห้าสอบนี่ละ
โอ้ มองงามๆ แก่โน่นๆ นั่นบ่
เอาฝุ่นไปกองกองไว้ซื่อ เอาจากคอกงัวไปกองไว้ก็น่าว่าสอบสี่ห้าหกสอบนี่ละ แต่ว่าเฮาใส่หมดมันสิบ่งามมัน
เดี๋ยวพ่อใหญ่กับ
ใส่กับซ่าใส่เบิดให้ก็งามกว่านี้พุ้นแหล้ว
มันซึ่งยาก มันซึ่งยาก คุยนะ มันก็คุย มันบ่เฮ็ดหยังกันนี่นะ คุยเลย
โอ้ย เพิ่นก็ไปปลูกลุ่มแถวมันยังงามติ แต่ปลูกโน่นๆ นี่บ่งามติ
บ่ มันแห้ง
มันแห้งคักโพดแม่นบ่
งาม งาม งาม
บ่ เพิ่นคือบ่ปลูกต้นยุงกัน คือบ่ปลูกอ้อยซั่นดอก หลายแนวแม่นบ่ ต้นยุงกับผู้ละทาเอา อีกจัก 30 ปียังถ่ากินเงินนำมันต้นยุงก็ได้ ไป ใส่ปานงานเหมาเว้ย ทางนี้ย้อนแสงบ่เห็นฮอดรถ เอา ถอย ถอย เอามา เอามา เว้าติ เลย ไปทางไม้เฮาทางนี้ย้อน เมื่อกี้มันย้อนแสงนะพี่น้องนะ เอามุมนี้บัดนี้ เออ ฝั่งนี้เขายังชั่วหน่อย แต่บ่เห็นไอ้รถแมคโครตักดินเด้ ทางนี้ เพราะว่าทางนู้นมันไอ้ ฟังเสียงสาวจีนก็คือกว่าเก่าอยู่นะว่า คอนโทรลก็เบามือกว่าเก่าหลาย เสียงปั๊มก็บ่หอน บ่แซดบ่เสิร์ดนะ แต่ว่าแสดงว่าระบบน้ำมันสะอาดขึ้น ระบบน้ำมันสะอาดขึ้น มันก็เลยเฮ็ดให้พวกซีลุงซีน้อยนะ ควบคุมการทำงานได้ดี เดี๋ยวบอกแกว่าอย่างนั้นเด้ เราเอาช่างมาล้างมาเฮ็ดใหม่ ล้างปั๊มใหม่ ล้างอันนี้ใหม่ นั่น น้องเจ็ดจ้า มันถ่ายเอายางใหม่ติ มันได้ยางใหม่ ได้ยางใหม่ติ ได้ยางใหม่ติ ได้ยางใหม่ ได้ยางเปอร์เซ็นต์ ยางเปอร์เซ็นต์ <laughs> เป็นหมู่จักเที่ยวว่าหั่น ได้เที่ยว หมู่เขาได้เป็น 10 เจ้าของได้จักเที่ยว ฮะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะเพียงนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เรียบร้อย จบภารกิจวันนี้